อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกครับพบกับอาจารย์เลียวฤทธิ์เช่นเดิมครับกับ KTV หวยฟรี Channel ครับ ขออภัยครับเดี๋ยว ขออนุญาตขีดเส้นใต้นิดนึงครับ จะได้สวยงาม เอาละครับจะได้สวยงาม วันนี้มีสูตรใหม่ครับมาฝากกันนะครับ เด่นบนเด่นล่าง เมื่อวานนี้เข้ามาหลักร้อย เช่นเดิมครับ ถ้าเข้าหลักร้อยหลักเดียว อาจารย์จะ เปลี่ยนใหม่นะครับ มันจะนานเกินไปไม่สวยงาม ลองดูครับ วันนี้มีสูตรมาฝากกัน2สูตรครับ เด่นบนเด่นล่างแล้วก็จะมีเทียบทีเด็ด ในช่วงท้ายโดยเอา ตัวคอมพิวเตอร์ที่คำนวณได้มาเทียบชนกันนะครับ เช้าวันที่ 18 ครับ วันอังคารกรกฎาคม 18 กรกฎาคมเรามาชมสูตรเด่นบนก่อนครับ มาฝากกันในวันนี้สูตรสถิติ 7 งวด จะถอยหลังสัก 4 งวดนะครับคำนวณกันเช่นเดิม แต่ถอยหลังไปได้ยาวถึง 7 งวด หลักเด่นบนเนี่ยเราใช้แค่หลักร้อยครับ ไปบวก 1 บวก 4 บวก 2 คงที่ หลักร้อยครับบวก 1 บวก 4 บวก 2 คงที่ ถ้ารวมกันแล้วได้เลข 2 หลักเอาแค่หลักหน่วย จะหาเด่นบนครับ เด่นและก็ดับบน ลองดูครับ งวดแรกครับ 9 บวกหลักร้อยเลข 9 บวก 1 เป็น 10 นะครับ 10 แล้วเอาเลข 0 ครับ หน่วยของ 10 0 บวก 4 ได้ 4 4 บวก 2 ได้ 6 เลข 0 เลข 4 เลข 6 เด่นบน 6 6 8 6 ครับ มีตัวเดียวที่เข้ามานะครับ ต่อมาครับ หลักร้อยเลข 6 บวก 1 ได้เลข 7 7 บวก 4 11 ได้เลข 1 1 บวก 2 ได้ 3 7 เลข 1 เลข 3 ออก 8 9 7 7 ครับ เข้าตำแหน่งหน่วยบน ต่อไปครับ8บวก1ได้ 9 9บวก4เป็น 13 ได้เลข 3 3บวก2ได้ 5 เลข 9 เลข 3 เลข 5 ออก 3 5 1 ครับ นี่ครับ เข้า 2 ตัว 3 กับ 5 เข้ามาครับ สวยงาม ต่อไปครับ3บวก1ได้เลข 4 4บวก4เป็น 8 8บวก2เป็น 10 เอาเลข 0 ออก 4 0 6 ครับ 4 กับ 0 เข้าตำแหน่งหน่วยร้อยบนนะสวยงาม มางวดวันนี้ครับ เด่นบนได้ตัวไหนครับ หลักร้อยเลข 4บวก1ได้เลข 5 มาแล้วครับเลข 5 5บวก4ได้เลข9มา9ขวัญใจมาครับ9บวก1เป็น10บวก2เป็น11ได้เลข1 9 กับ 1 ครับ เด่นบนเรา 9 กับ 1 ถ้าจะให้ดับอาจารย์จะดับ 5 นะ เลือก 1 กับ 9 ครับ เด่นบนผ่านไปไปดูเด่นล่างต่อเลยครับ เด่นล่างคำนวณต่อโดยใช้หลัก หน่วยล่างครับ หน่วยล่างบวก 1 5 1 คงที่เอาละครับสถิติ 7 งวดเช่นกันครับ2บวก1ได้3 3บวก5เป็น8 8บวก1เป็น9 3 8 9 ออก38นี่ครับสวยงามมาตั้งแต่งวดแรกเลยครับ2ตัวล่างตรง ต่อไปครับหลักหน่วยเลขล่างเลข8บวก1ได้เลข9 9บวก5 14ได้เลข4 4บวก1ได้5 9เลข4เลข5โอ้โหอะไรจะสวยงามขนาดนะครับสูตรนี้นะครับ เราน่าจะเอามาตั้งแต่ 4-5 วันก่อนนะครับ 2 <laughs> ตัวล่างตรงอีกแล้วครับต่อไปครับ4บวก1ได้เลข5 5บวก5เป็น10เอาเลข0 0บวก1ได้1 5 0 1ออก70ครับ0เข้าตำแหน่งหน่วยล่าง ต่อไปครับ0บวก1ได้1 1บวก5ได้6 6บวก1ได้7 1 6 7ออก78ครับ7เข้าตำแหน่ง10ล่าง วันนี้ครับ18 กรกฎาคมวันอังคารครับหลักหน่วยล่างเลข8บวก1ได้เลข9 9บวก5เป็น14ได้เลข4 4บวก1ได้เลข5 9 4 5เพราะฉะนั้นจะดับไหนครับดับ5ไหมหรือดับ4แต่9เอาไว้แล้วครับ9ชนกันเพราะฉะนั้นเอางี้ดีกว่าครับเอาหมดเลย เป็น9 1 4 5เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ดับแล้ว มันอาจจะดับบนหรือดับล่างก็ได้นะครับ9 1 4 5วันนี้ครับ ดีไหมครับ ถ้าจะ3ตัวบนนะครับ ใส่เลข8เข้าไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เฮงเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ